E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ของเรานะคะไม่อยากเปิดให้แบบเพลงเกี่ยวกับหน้าฝนสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณผู้ฟังหลายคนพอมองเอ่อผ่านมาทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินจะเห็นบรรยากาศซึ่งอลว่าถ้าเราอยู่ประเทศกรุงเทพมันจะเห็นคล้ายๆกันป่ะตอนนี้บางพื้นที่มีฝนตกบ้างมีคุณผู้ฟังส่งมาว่า แจ้งวัฒนะใช่ไหมคะฝนตกเพราะว่าใช่แถวดอนเมืองเนี่ยฝนตกแต่สุขุมวิทแถวย่านอโศกเนี่ยไม่ตกแต่ฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้วค่ะคุณผู้ฟังก็ เรียกได้ว่าหลายๆคนอยู่ใต้ฟ้าตอนนี้รู้สึกกลัวฝนถูกไหมคะคุณกวงคะ
ครับ
มันไม่ได้น่าพิศวาสพิศแบบรู้สึกดีกับนางเท่าไหร่อ่ะ
ถูก ๆ
แล้วมันร้อนๆหนาวๆคุณผู้ฟังรู้สึกถึงความเจ็บป่วยไหมเอาถามจริง พี่กวงเป็นไหมคุณผู้ฟังเป็นไหมอั้นเป็นไหม มีความรู้สึกว่าอากาศมันจะทำให้เรารู้สึกเพลีย ปวดหัวง่ายสำหรับบางคนอ่ะปวดหัวง่ายหรือเปล่าแล้ว
ของผมจะเป็นถ้าร้อนจัด ๆ อย่างงั้น อืม
แล้วบางคนก็จะรู้สึกเพลียรู้สึกแบบขยับตัวแล้วไม่ค่อยมีแรงอ้อมเจอรุ่นน้องที่แบบเป็นผู้ชายร่างสูงเลยนะ
อืม อืม อือฮึ
เจ๊ผมไปตัดผมมาแล้วทำเออมันร้อนจนต้องไปตัดผมอะ
อืม ๆ จริง
นี่ก็ถึงขั้นอยากโกนหัว
อืม
แล้วก็แบบอยากโกนหัวเลยนะตอนนี้คุณผู้ฟังคือมันมันมันร้อนอะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะได้เบาตอนนี้อยากแบบให้มันเบาสบายอะขยับตัวช้าอีกนิดเดียวเราจะเหมือนตัวสล็อตแล้วอะ คือแบบใช่ป่ะ
อืม
คือ ถึกคือแบบว่าอืมเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วแค่สี่เมตรอะคือมันช้ามากอะมัน เรา speed ต่ำลงอะพี่ขวงว่าป่ะเราไม่สามารถเดินเร็วเท่าเมื่อก่อนได้ป่ะเวลาเราเดินทาง
คือ
เดินถนนน่ะ
เดินได้แต่มันจะร้อนมากจนแบบ
อืม ไม่ไม่อยากไม่อยากใช้พลังงานให้มันแบบหมดไปเร็วอ่ะเหมือนอยากจะเก็บแบบ
อืมไม่อยากอะอืม อืม
save เอาไว้อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังถามว่า เราก็ต้องระวังตัวเองในการของการจิบน้ำยังคงต้องจิบอยู่แล้วคอยสังเกตตัวเองว่าอุณหภูมิร่างกายเราเป็นยังไงมันมีความร้อนอยู่ข้างในแล้วมันไม่สามารถส่งมาเป็นเหงื่อออกมาได้หรือเปล่าถูกไหม
อือฮึ
เพราะนะคะคุณผู้ฟังมันเป็นช่วงที่ประเทศไทยเราค่ะคุณผู้ฟังอยู่ในคลื่นความร้อนที่เขาเรียกว่า คลื่นความร้อนเอเชียเอเชียนมหาโหดได้ไหมอ่ะใช้คำนี้ได้ไหมเขาบอกว่า <laughs> อุณหภูมิสูงสุดในประวัติศาสตร์ในหลายจุดไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียญี่ปุ่นไทยลาวเขาใช้คำว่านี้ค่ะ Monster Asian Heat Wave like none before ก็คือมันไม่เคยมีมาก่อนนั่นน่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เราไม่ได้เป็นอยู่ประเทศเดียวค่ะเรามีเพื่อน ญี่ปุ่น ลาวอินเดียจีนเราไม่ได้เหงากันแค่นี้แต่ถามว่า ไม่ได้อยากได้ปะเราอยากไปเป็นเพื่อนกับซีกโลกอื่นมากตอนนี้ ไม่ไม่ได้อยากไม่ได้อยากร้อนแบบนี้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ฟังก็ต้องพยายามแล้วมันต้องพยายามปรับตัวเพราะว่ามันสามารถเกิดพายุลูกเห็บได้ในบางพื้นที่ไม่สนุกนะคะมันใหม่ๆจำได้ไหมเวลามีพายุลูกเห็บตอนแรกเราก็คึกคืนกันนะนะหลายปีที่แล้วมันก็รู้สึกเอ้ยออกไปดูกันดีกว่าเป็นไง
ครับ อืม
ตอนนี้ไม่ต้องออกไปแล้วค่ะเม็ดเบ้งเลย
จริง
และเวลามันถล่มคุณผู้ฟังก็คือหลังคาพังกันนะถ้าแบบบ้านอะไรแบบถ้าเจอเม็ดใหญ่ๆอ่ะแล้วก็อย่ามาเก็บกินนะคะลูกเห็บเนี่ยคุณผู้ฟังอย่าเก็บกินนะเพราะว่า คือถ้าเมื่อก่อนมันเป็นฝนที่เรากินน้ำฝนได้มันก็เรื่องนึงแต่ตอนนี้น้ำฝนเรายังกินไม่ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วมันมากันมาเป็นลูกเห็บอ่ะไม่ต้องกินเธอมันสกปรกแล้วผ่าน พี เอ็ม สองจุดห้า มาอีก
ใช่
กินเข้าไปคงอร่อยพี่ก็รู้สึกอย่าไปเที่ยวแบบว่ากินนะมันไม่ใช่อ่าน้ำแข็งใส
อืม เออ เห็นแล้วเหมือนน้ำแข็งไส ไม่ได้นะ
แล้วอย่าใครเอาไปเล่นไปเก็บเป็นลูกเหม็นนะ
อืม
พอกันไปหมดเละเทะไปหมดตอนนี้สภาพอากาศนะคะมันแปรปรวนสิ่งหนึ่งที่จะแปรปรวนตามอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของเราด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะพระรามสองฝนมาแล้วลมมาแล้วอ่ะคุณผู้ฟังที่อยู่ละแวกนั้นก็ดูแลตัวเองกันนิดนึงลมฝนฟ้าคะนองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะและยังมีเรื่องอื่นให้น่าติดตามอีกเยอะแยะเต็มไปหมดคุณผู้ฟังถ้าพูดถึงไซยาไนด์ คุณรู้ไหมว่า ไซยาไนด์คืออะไร
อืม
คนที่เคยพวกอ่านนิยายอ่ะ
ครับ
คินดาอิจิอย่างเงี้ยพวกนิยายญี่ปุ่นป่ะพี่กวงไซยาไนด์เนี่ย
ใช่ครับ มักจะปรากฏ
จริงๆมันอยู่ในละครหนังสือฆาตกรรม
ใช่ครับ
หลายเรื่องมากเลยนะและไอ้พวกที่อ่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าพอได้คำว่าเนี่ย อ่านักสืบคนเนี้ยสมมติคินไดจิใช่ไหมหรือโคนันก็จะบอกว่าเอ๊ะได้กลิ่นมันอัลมอนด์
อือฮึ อืม ใช่ ๆ ๆถูก
<laughs> ได้กลิ่นมันอัลมอนด์เลย เอ๊ะมันมีกลิ่นอย่างนี้นะครับด็อกเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะซึ่งสืบไปสืบมาก็จะเป็นไซยาไนด์
อือฮึ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ไซยาไนด์มันก็มาได้หลายรูปแบบอย่างน้อยมีสักสองรูปแบบอ่ะ
ใช่ครับ
มันมีทั้งแบบที่ผสมน้ำหรือที่มันกินเข้าไปกับที่เป็นแบบกลิ่นที่มันสูดเข้าไปถามว่าทำไมพูดเรื่องนี้ถ้าคุณผู้ฟังจำได้มันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งที่เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดจับผู้หญิงหนึ่งคนได้นะคะที่เดินทางไปเหมือนจะปล่อยปลาที่ท่าน้ำแต่อยู่ๆเป็นลมวูบ
อืม อืม เป็นใช่ ใช่ครับ อืม
แล้วเพื่อนที่มาด้วยขับรถออกไป
อืม
ซึ่งมีคนถามว่าทำไมเพื่อนขับรถออกไปเขาบอกว่าเขามีธุระ
ไม่ช่วยอือ อืม
เขาเลยจะขับรถออกไปก่อนแล้วเขาคิดว่าเพื่อนแค่เป็นลมไม่ได้ตายแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนฟื้นแล้วมาช่วยปรากฏว่าเพื่อนที่เขาคิดว่าจะไม่เป็นไรเสียชีวิตนะคะต้องทราบชื่อว่าชื่อคุณก้อย และทางบ้านติดใจไม่โอเคกับการเสียชีวิตอันนี้ก็เลยตรวจชันสูตรออกมาว่าเจอสารพิษก็คือไซยาไนด์
ใช่ครับ
นะคะจะได้ทำความรู้จักกันเพราะว่าสิ่งเนี้ย มันจะต้องตามต่อไปว่าตอนนี้เท่าที่มีข่าวก็คือคุณผู้หญิงที่ขับรถไปเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้ตำรวจจับแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีประวัติว่า คนที่เป็นเพื่อนนางหรือคนใกล้ตัวนางเสียชีวิตอะไรแบบแบบเนี้ย
อืม ด้วยคล้ายๆ แบบเนี้ย อืม
ประมาณเจ็ดละคนที่เจ็ดแล้วถามว่าไซยาไนด์เนี่ยเราจะคุ้นว่ามันเป็นยาพิษคุณผู้ฟัง หน้าตามันเราก็ไม่เคยเห็นมันจะไปเห็นได้ยังไงมันมันไม่ได้ของที่เราจะไปเห็นนะแต่มันมันมันมาผสมมาได้หลายทางนะคุณผู้ฟัง
ใช่ๆถูกต้องครับ อืม
มันอย่างที่บอกมันมีทั้งเป็นแบบกลิ่นกลิ่นมันผสมกับแก๊สอะไรก็ไม่รู้อะ
อือฮึ ใช่ครับ
มันละลายมันมีมันสามารถละลายในน้ำอะไรได้ด้วยแล้วก็มันก็มีทั้งที่แบบผสมกินอะ
ใช่ อือฮึ
เจือเจือมาในอาหารได้เขาเขาก็คิดว่ากรณีนี้น่าจะเจือมากับอาหารกันอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะ เวลาไปไหนมาไหนคุณผู้ฟังอย่าไปรับแก้วน้ำ
อืม
อย่าไปรับอะไรจากคนที่ไม่รู้จัก
อืม
แล้วแบบฝาเปิดมาให้อะไรอย่างเงี้ยขนาดฝาปิดสนิทคุณผู้ฟังถ้าคนมันจะทำได้อะ
ใช่เขาเอาเข็มฉีดยาอืม
มันเอาเข็มอะฉีดลงไป โอ้ยยิ่งพูดแล้วฉันจะเจอใครเดี๋ยวไม่ต้องรับอะไรจากใครแล้วเนี่ยทุกวันนี้คุณผู้ฟังส่งอะไรมา เจตนาฆ่าอ้อมมั้งหรือเปล่า ทุกเมื่อก่อนเวลารับของคุณผู้ฟังก็กลัวเล่นของเหมือนกันนะเอาจริงมีคนสมัยก่อนคุณผู้ฟัง
อือๆอายอมรับ ใช่
เขาจะมีการเตือนว่าเวลาคนส่งของมาให้กินไม่รู้จักกับเที่ยวไปกินมั่วๆ
อืม
เขาทำอะไรเรามาหรือเปล่า
อืม
ก็ต้องมาลอดใต้ขาลอดจะไม่รู้กันแบบ
อาถูกต้อง
อันนี้คือคนโบราณแบบไทยใช่ป่ะ
ๆ ใช่ครับ
นี่ลืมคิดไปเลยถ้าเขาเอาสลิงแล้วดูด
อืม
แล้วก็ฉีดมาให้กิน ตายไปยังวะเนี่ย
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
พอพูดเรื่องไซยาไนด์เสร็จเข้าอังคารคุมโปงดีให้ดีคืนนี้เจอกันนะคะคุณผู้ฟังกับคุณแจ็คเดอะโกสนะคะสองชั่วโมงเต็มๆสองทุ่มถึงสี่ทุ่มถ้าตอนเล่าฝนตกด้วยแล้วแล้วก็ฟ้าผ่านิดๆชีวิตกำลังสบายเลยค่ะติดตามกันให้ดีๆทุกช่องทางกับ New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุน